ครับ วันนี้ test สี Citadel Air ซึ่งมันจะมี Citadel อยู่ 2 สูตร เดี๋ยวขอกล้องหน่อยฮะ ถ่ายเข้ามาตรงนี้หน่อย ตัวนี้จะเป็นผมวางรวมๆกัน มันจะมี 2 สูตรก็คือสูตรแบบพู่กัน กับสูตรน้ำ สูตร airbrush เนี่ยแหละ โดยที่ ยกมาสีหนึ่งถ้าสูตร airbrush มันจะเขียนว่า Air นะ ตัวนี้ Air เดี๋ยวมา test ดูว่าอันนี้แกะแล้ว1กล่อง ว่ามันจะ ดีแค่ไหน อันนี้ก็ลอง test ไปแล้วก่อน อัดวิดีโอ ก็เดี๋ยวผมจะ ใส่สีเข้าไปที่กาเลย โดยที่ไม่ต้องผสมน้ำนะ อันนี้ ใส่ไปที่กา แค่ลอง test ดู โอเค ขี้เกียจใส่เยอะ ขี้เกียจล้าง อ่ะ ตัวนี้เป็นเฉดสีน้ำเงิน แต่ก็ไม่ใช่น้ำเงินแบบแวววาวนะ เพราะว่าตัวของ Citadel อ่ะ สีมันจะออกแนวด้านๆ ถ้าอยากได้เงาก็ เคลือบเอาอีกทีหนึ่ง โอเค อันนี้สีอยู่ในกระบอกแล้ว เดี๋ยวลอง test ดู กล้องเดี๋ยวช่วยจับตรงปลาย ตัวปลาย airbrush เลยนะครับ อันนี้คือ แช่สี จะดูว่ามันไม่เป็นพวก ถ้าเราเอาสีแบบผสมน้ำอ่ะ มันจะเป็นคราบน้ำอารมณ์แบบอย่างเงี้ย เนี่ยกล้องลองดูตรงนิ้วชี้นะ เห็นปะอันเนี้ยคือผสมน้ำสีมันจะฉีดออกเป็นหยด แต่พอเราไม่ได้ผสมน้ำ สีมันก็จะฉีดออกแบบเป็นเขาเรียกเป็นละอองอะไรเงี้ย อันนี้คือ การเซตตัวพ่นตะกี้ อันนี้พ่นบนวัสดุพลาสวูดนะ แล้วลองเอานิ้วถูๆดู ก็ออกมั่งไม่ออกมั่ง อ่ะ แต่ถ้าพื้นเรียบๆอาจจะออกก็ได้ เดี๋ยวลอง test ดูอีกที อันนี้พ่นไว้นานละ อันนี้พ่นไว้ประมาณ5นาที รอยนี้ ก็ยังออกอยู่ แต่จริงๆแล้วคงไม่มีใครแบบไปนั่งถูชิ้นงานเล่นอย่างนี้หรอกมั้ง ก็ให้ดูความเหนียวมันแล้วกันเนาะ อันนี้เดี๋ยวลองพ่น ของผมมันไม่ได้หัวแบบ 0.5 หรืออะไรเงี้ยลองพ่นระยะไกลดู ดูละอองสีครับ เนี่ย พอพ่นซ้อนๆปุ๊บเนี่ย โอเค นี่ ความชัดก็โอเคอยู่นะ อ่ะ น่าจะหมดแล้วมั้ง หมด หยดไปนิดเดียว ก็ ดูละอองสีครับละอองสีที่ได้ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับเวลาเราจะไล่เฉดอะไรเงี้ย ยังไม่ได้ผสมน้ำเลย ผสมไปสักนิดๆหน่อยๆ แล้วก็คนๆอันนี้ด้วยความ อยากรู้อยากเห็นเราลองผสมน้ำแล้วพ่นดูอีกทีนึง
เอาผมกดไปแล้วเมื่อกี้
ผสม ฮะ
ผมกดไปแล้ว
เอาเหรอเอากดใหม่
กดใหม่แล้วนี่
กด ตะกี้มันตัดเนาะเอาเริ่มใหม่ ทีนี้ผมลองผสมน้ำไปสัก2หยด จากสีที่มันค้างกระบอกอยู่นะแล้วเดี๋ยวเราลองพ่นดูว่า จะออกมายังไง เห็นนะพอผสมน้ำปุ๊บ กลายเป็นเนี่ย น้ำ เยิ้มๆเลย ซึ่งต่างจากตอนไม่ผสมดังนั้นสีตัวนี้ ถ้าได้มาก็คงไม่ต้องผสมน้ำอ่ะแค่เปลี่ยนไปใส่ไอ้กระบอกหยดอ่ะ แล้วเราพ่นดู อันนี้ลองพ่นห่างๆแล้วพ่นห่างๆก็ยังพอได้อยู่นะแต่ก็ยังมีหยดน้ำ เป็นเนี่ยเป็นหยดแหมะแหมะแหมะเนี่ยแตะแล้วรู้เลย ดังนั้นตัวนี้ไม่แนะนำให้ผสมน้ำ ผสมน้ำแล้วกลายเป็นเนี่ยอย่างเงี้ยเหลวๆ ให้พ่นด้วยตัวสีมันเอง ส่วนวิธีล้างก็คงไม่ยากใช้น้ำเปล่าล้าง แล้วก็ใช้พู่กัน ดีๆมาปัดๆสักอันหนึ่ง ก็คงจะไม่มีปัญหาอะไร จบแล้วแค่นี้แหละ Citadel Air ถ้า อยากลองใช้ดูก็ใช้ขวดละ150 บาทประมาณนี้แหละ เจอกันใหม่